อนาคตของน้องต่อไปเป็นครูเป็นหมอ อนาคตของอ้ายนี่น้อ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาใกล้ พบกับผมช่อง อี๊ด รักษ์สยามFishing นะครับ วันนี้พามาดูการทำตะกร้อวิ่งนะครับ นี่ ตะปูรีเวสนะครับ นี่ตะปูรีเวส อันนี้คือเราถอดออกจากหัวตะปูออกมาแล้วนะครับ มันจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเรามาประกอบกัน นี่ครับ คัตเติ้ลบัด ตัดออกเลยครับ ใส่เข้าไป แป๊บ อัดไว้นั่นแหละ ที่หากองเอง นี่ครับ ใช้ไฟแช็กลน ใช้กัด กรรไกรกันรูมันหายครับ แล้วก็ตัดอีกด้าน เราจะใช้ยาวใช้สั้นก็ได้นะครับ ในการที่เราจะทำตะกร้อ นี่ครับ อุดรูไว้ครับ แล้ว ใส่เหล็กเพราะเรา ไม่ต้องการให้รูมันตัน เวลาใช้ไฟลน นี่ครับ แค่นี้ รูก็ไม่ตันนะครับ นี่ครับก็วิ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการประกอบ ตะกร้อวิ่งกันต่อเลย อันนี้คือเชือกที่ร้อยออกมาจากปลายไกด์ปลายคันเบ็ด ปลายคันเบ็ดนะครับ เราก็มาใส่ตะกั่วก่อนเลย ตะกั่วก็เลือกตามขนาด ถ้าเกิดน้ำนิ่ง น้ำไม่ไหลใช้ตะกั่วเล็กๆนะครับ ประมาณ10 กรัม ใส่ตะกั่วไปก่อนครับ ใช้สาย PE ทำให้ดูนะครับ มันก็เลยยากหน่อย เนี่ยครับ แล้วเราก็ใส่ตะกร้อวิ่ง นะครับใส่ตะกร้อวิ่งเข้าไป มันก็ประมาณนี้ แล้ว เราก็ตาเบ็ดที่เรา มัดต่อจากลูกหมุนไว้นะ นี่ตาเบ็ดที่เรามัดจากลูกหมุนไว้ อันนี้ผมใช้เป็นจีนุเบอร์ 1นะครับ เอามา วิธีการมัด ก็ง่ายๆครับ เหมือน มัดกันทั่วไปผมก็จะมัดแบบนี้ สอดเชือกมา แล้วก็หมุน1 2 3จะหมุนอยู่ประมาณนี้ 3-4 รอบแล้วก็สอด ขั้นรูไปครับ มีรู สอดขั้นรูไป แล้ว สอดขั้นรูไปแล้วมันจะเหลือห่วงนะครับ คล้องเข้าไปที่ห่วงอีกรอบหนึ่ง ไฟแฟลชแสบตา นี่ครับคล้องเข้าไปที่ห่วงอีกรอบนึงแล้วก็ดึงรูด ก็จะเสร็จจะแน่นนะครับ อันนี้คือสายที่มาจากคันเบ็ดแล้วนะครับ มันก็จะมีอยู่แค่นี้ เป็นตะกร้อวิ่งตะกัว แล้วก็ สายเบ็ด นี่ครับเวลาปลาดึงปุ๊บ มันจะไม่ดึงตะกร้อกับตะกั่วไปนะครับมันจะดึงออกไปแค่ ตาเบ็ด ใช้กับปลาระแวงส่วนใหญ่ แต่ก็ได้ใช้ได้ทุกหมายนะ ลองทำกันดูครับ ผมครับ